Random นะคะ เขาเคยนึกเสียดายแล้วก็เสียใจกับการกระทำที่เขาทำกับคุณไหม กด 5 ปุ่มด้านข้างนะคะ ก็เป็นค่าครูให้แพนด้วย เขาเป็นคนที่เนี่ยชอบนอนนิ่งกับปัญหาชอบเก็บซ่อนซึ่งความรู้สึก การเงินไม่โอเค ที่ผ่านมาเขามองแต่ในเรื่องปัญหาของเขาในการที่จะแก้ไข รวมทั้งปัญหาเกี่ยวกับคนเก่าๆของเขา ซึ่งได้วนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง จึงทำให้ตัวเขานั้นน่ะวุ่นวายอยู่แต่เรื่องของเขา โดยที่ไม่ได้หันกลับมามองคนคนหนึ่ง ซึ่งรู้สึกเป็นห่วงกับการที่เขาหายไป โดยไม่บอกไม่กล่าว แต่เขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของเขาว่าเขาเกิดอะไรขึ้น เขาก็รู้สึกดีกับคุณอะนะ ว่าคุณก็เป็นคนที่เป็นห่วงเป็นใยเขา แต่อันนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่เขาให้ความใส่ใจอย่างเพียงพอ เพราะคนคนนี้เนี่ยจะมองแต่เฉพาะเรื่องของตัวเอง เรื่องความเป็นอยู่ของตัวเอง อะไรที่เกี่ยวกับตัวเอง คุณดีแล้วไงอ่ะ ก็ดีก็ดีอยู่แล้วไง แต่ตัวคุณกลับมองว่าชีวิตคุณดี คุณก็อยากให้คนที่คุณรู้สึกดีด้วยอ่ะ ผ่านพ้นในเรื่องที่ไม่โอเค คุณรู้สึกเหงา แล้วก็เศร้านะคะ เนี่ยมีความกังวลใจตลอดไปไหนก็คิดเขาหายไปไหนนะ ทำไมเขาถึงได้เงียบขนาดนั้น คุณไม่ได้มีว่าดราม่าว่าเธอทำไมถึงหายไปไม่ใส่ใจฉัน ไม่คุย ไม่ คุณมองถึงว่าหายไปเนี่ยเขาจะต้องเกิดเรื่องทุกข์ร้อนอะไรแน่ๆ มีใจที่สงสารอยากช่วย อยากประคับประคอง ถ้าเขาเกิดตกอยู่ในสภาวะที่ลำบากนะ มาตอนนี้เนี่ย คุณเริ่มเข้าใจละว่าบางครั้งการที่เรายัดเยียดความรู้สึกของเรา หรือเรานึกถึงเขามากจนเกินไป โดยที่เขายังไม่ได้เรียกร้องหรือขอในสิ่งนั้นน่ะ อาจจะทำให้เขารำคาญก็ได้ หรือไปรบกวนเวลาส่วนตัวของเขา ซึ่งเขาอาจจะมีคนของเขาแล้ว แต่เขาอาจจะไม่สะดวกที่จะบอกหรืออะไรก็แล้วแต่คุณก็ได้แต่ปล่อยวางดาบแบบเนี้ย แล้วก็ละออกมา แต่ก็ยังเหลียวมองก็ยังคงนึกถึง มาตอนนี้นะ สิ่งที่รู้สึกได้คือ เขารู้สึกติดค้างคำขอโทษจากคุณ เพราะเขารับรู้ได้ว่าพลังงานของคุณนั่นก็คือความเป็นห่วงเขา ความใส่ใจเขา ซึ่งเขาไม่เคยได้นึกถึงตรงนั้นเกี่ยวกับคุณเลย มาวันนี้ พอคุณหายไปรู้ว่าตัวเองผิด